ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระกริ่งจาตุรงค์เป็นพระกริ่งที่ท่านเจ้าคุณศรีสน วัดสุทัศน์เทพวนาราม กรุงเทพมหานคร จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เพื่อสัมมนาคุณแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์ ร่วมสร้างพระอุโบสถ วัดศรีจอมทอง หรือวัดตีนโนน ที่กิ่งอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ท่านเจ้าคุณศรีถวายพระนามว่า พระกริ่งจาตุรงคมุนี วันที่สร้างได้เริ่มประกอบพิธีสวดมนต์ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา รุ่งขึ้นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาที ได้ฤกษ์เททอง ผู้ช่วยจัดสถานที่คือ พระครูวินัยกรโสพล หรือหลวงพ่อหนู และนายช่างผู้ดำเนินการหล่อพระคือ นายช่างหรัตน์ พัฒนางกูล แห่งบ้านช่างหล่อ พระกิ่งรุ่นนี้หล่อตันทั้งองค์ แล้วเจาะก้นบรรจุกิ่ง ขนาดประมาณเท่าแท่งดินสอ แล้วอุดช่องที่บรรจุอีกครั้งหนึ่ง ใต้ฐานมีทั้งแบบเรียบ หรือแบบก้นกระทะ วรรณะเหลืองปนแดง พิมพ์ของพระกิ่งรุ่นนี้ท่านเจ้าคุณศรี ท่านได้ให้ช่างหรัฐถอดพิมพ์จากพระกิ่งจีนเล็ก ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชแพรได้ประทานให้แก่ท่านเจ้าคุณศรีไว้ และได้แก้ไขแม่พิมพ์และตกแต่งเพิ่มเติมบางส่วน เนื้อที่ใช้สร้างมีทองฉนวนของพระกิ่งรุ่นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ผสมกับทองโลหะ สถานที่สร้างคือบริเวณหน้าพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวนาราม จำนวนสร้าง ห้าร้อย องค์ และการสร้างขาวนั้นได้สร้างพระกิ่งอุบาเกงรุ่นสี่ขึ้นอีก เจ็ดสิบสอง องค์ พระชัยวัฒน์ หกร้อย องค์ พระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อดำ หรือพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสน หน้าตัด สิบ นิ้ว หก องค์ สถานที่ประกอบพิธีได้ประกอบพิธีสวดพุทธาภิเษกที่พระอุโบสถวัดสุทัศน์ ซึ่งมีพระธรรมวโรดม หรือหลวงพ่ออยู่วัดสะเกตเป็นผู้จุดเทียนชัย พระอุบารีคุณูปมาจารย์ โสมวัดสุทัศน์เป็นผู้ดับเทียนชัย คณาจารย์ผู้เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษก พระธรรมวโรดม อยู่ พระอุบารีคุณูปมาจารย์ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอก หลวงพ่อดำวัดปทุมคงคา พระสุธรรมธีรคุณ วงศ์วัดสุทัศน์ พระครูสุนทรศรีลาจารย์วัดสุทัศน์ พระประหลัดเส่งวัดกัลยาณมิตร พระครูสมุไพฑูรย์วัดโพนิมิตร พระศรีสมโพเสงี่ยมวัดสุทัศน์ เป็นต้น การสร้างพระกิ่งในครั้งนี้ ท่านเจ้าคุณศรีได้สร้างขึ้นด้วยความศรัทธาอย่างแท้จริง ทั้งวิธีการสร้างก็ได้กระทำแบบอย่างของสมเด็จพระอุปัชฌาย์ทุกสิ่งทุกอย่าง พระกิ่งจาตุรงค์จึงถือได้ว่าเป็นพระกิ่งอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมาก พุทธคุณนั้นหายห่วงได้เลย ในว่าครบเครื่องมากๆ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่